สวัสดีค่ะ วันนี้ทารามาดู Dofin ค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
เปิดเลยลูกคนเยอะ
นี่มาดู Dofin ค่ะ
ใส่เองก็ใส่ไง
Namaste.
โอ้เห็นไหมเห็น Dofin ไหมคะ โอ้ ปรบมือยังปรบมือยัง
และนาทีต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับ
โอ้เห็นไหม Dofin ไหมลูก
โลมาโชว์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Everybody please welcome our dolphin show.
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับโลมาค่ะ
ว้าวนะฮะวันนี้มากันแล้วสามคู่ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันก่อนแล้วกัน
Okay, first of all, I would like to introduce our
แบมแบม
ว้า
นี
ว
่
ชื่อแบบอินเตอร์น่ารักน่ารัก
อินเตอร์มากทักทายกันก่อนดีไหม
โอเค พร้อมค่ะ
One, two, three. They are greeting the trainer by handshake.
บ้านแส
โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก
เอามา
เอาละฮะ มีอะไรบ้างครับคุณนุชนาครับ
อ่ะชุดนี้ค่ะลีลาของมายากลค่ะ
Look at the magic show. The ball disappear in the air. ศูนย์ชวนหวานหัวเชีย
ไหนเดี๋ยวรู้ลงมาจะเล่นฮูลาฮูป
Everybody, please clap your hand along time the music. Come on. เสียงปรบมือมาด้วยนะครับผม
นั่งเองเลย เห็นไหมเห็นไหม
เย่เย่ รับกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ทำไมเราถึงเรียกว่าพันปากขวด
เพราะว่าเป็นโลมาไฟปากขวด
อ่ะ มานี่เลย จะพามาดูใกล้ๆเอาละครับผมปรบมือ
มองไกลไม่ได้ กูจ้ากูจ้า
นี่คือการแสดงของเราทั้งหมดนะครับ มอบความประทับใจให้กับทุกท่าน
อ่ะถูกต้องพี่เป้ค่ะชุดนี้มาไลฟ์สปีดบอลลูกใหญ่น้ำหนักเบาค่ะ
ไอเดียดีมาก ไปดู They are balancing beach one of demos. เสียงปรบมือหาย海豚顶大球啊，各位，
对。
好不好？很好，请各位鼓掌。
谢谢กาเมอนกระดิ่งเส
谢谢，ขอบคุณครับ
ต่อเลยไหมคะ
ต่อเลยครับผม เป็นโอ้โห รู้สึกว่าวันนี้พูดเยอะมาก วันนี้เราจะได้เห็นการเทคเอาเทคตัวจัมลูกบอลฮะ
อันนี้หยิบอะไรคะ
อุ้ย
เดี๋ยว
อ๋ออารมณ์แล้วครับผม
เสียงเนี่ยเสียงเนี่ยข้างล่าง
อ่า กดลงมาแล้ว โอเค
พร้อมค่ะ
Dolphin will jump to touch the balls. One, two, three.
Bravo!
好不好？
好，
很好，再来一次啊！
还有一个了。
还有，OK，请看各位，one two three，哇，fantastic！
เก่งมากอ่ะ
สุดๆฮะใช้ครีบหางตีที่ลูกบอลกัน
ค่ะ
โลมา
จ้ะ
เป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอด
ห้า
ฝั่งนู้นมองแล้ว
ฮะอะไรคะ
ฝั่งนี้ก็หล่อ ฝั่งนู้นก็สวย มามาฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโทษทีมาดูครับผมเชิญครับ
ลงมาหอมแก้มเทรนเนอร์
จริงป่ะ
จริง
อยากดูครับ
อ้าวมาค่ะ
海豚七万七两四一二三ฮึบ
ขึ้นมาจุ๊บจุ๊บว้าว
น่ารักอ่ะน่ารักปุยมุ้ยนี่ได้ไหมครับ
这边可以吗？可以。
可以啊，没关系啊，一二三，哇，very good
对。ด้านนี้
มั่นใจหรือเปล่าครับ
มั่นใจชัวร์
ชัวร์เลย
แน่นอน
one two three
อ้าวขึ้นมา What happened?
Sorry, what happened? Oh, I know, I know.
น่ะ
I think you want to support.
อ่า
We have Thai massage.
ไอ้หัวไอ้หัว
How?
เฮ้ยนวดก่อนเอาใจนิดนึงงอนบ่อยน้อยใจง่าย
อย่าให้งอน
ไม่งอน
ดูแลดีๆหนึ่งสองสามฮึบ
ว้าวขึ้นมาเขาบอกแล้วเว้ยไม่ได้มองไม่ได้มอง
ตัวใครตัวมัน Oh, I know, I know, everybody, everybody. I think he doesn't like, he like to kiss some video girls.
他不喜欢，他喜欢亲吻小姐很漂亮，你问，
นี่
对。
我 <laughs> 亲吻小姐好不好啊？好好，很好
อยากหอมแก้มสาวๆสวยๆก่อนที่จะไปพบกับผู้ร่วมสนุกชุดนี้มาดีกว่าพี่เต้ค่ะ
ทำได้เลย เรามีท่าว่ายน้ำเรามีความรักความผูกพัน
จ้ะ
ที่มอบให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านชมพร้อมกันเลยแล้วกันครับผ
ไปเล
ม
ย Smart Tail They are Relief Smart Station by Nature
เย่เสียงปรบมือใครปรบมือขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้เอาละครับขอบคุณมากครับ โลมาเป็นสัตว์สังคมครับเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอด มีความรู้สึกกับเราและทุกๆท่านเลย ตอนนี้ผู้โชคดีกำลังลงจากเครื่องฮะมาแล้วนะครับหนูน้อยวัยใสมากับชุดที่เป็นแบบเรนโบว์มาก
น่ารักเลย สวัสดีค่ะ
น่ารัก
สวัสดีค่ะลูก
คุณนุจนาครับต่อไปครับผม นี่เลย
This way please.
เชิญเลยครับ Hi madam, where are you from? Where are you from? Oh, India. Good. Okay.
India.
อีกหนึ่งคู่
มีนามาสเตด้านนี้ค่ะ
Oh, from India too.
Follow me please this way.
มาครับ Okay, that's good. สวัสดีค่ะ Don't worry.
Okay, bend down. Just a moment, please. One, two, three, capture.
อ่ะ
นี่เลยครับผม ได้ไหมคู่นี้ได้ ว้าว แหมลูกสาวขาสั่นเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ โอเค thank you very much everybody please clap your hand
Thank you conservation. Thank you so much.
Thank you ขอบคุณ
อ้าว
เขาสามารถว่ายน้ำแบบนี้ เจออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่หนูจะบอกว่า action ต่อไป
อ๋อ action ต่อไปมันน่ารักมากเลยท่านผู้ชม
อันเนี้ยน่ารักจริงๆจริง
เอาจริงๆอ่า มาดูครับ พร้อมแล้ว นี่คือความรักที่เขาจะถ่ายทอดให้เราได้ดู พร้อมแล้ว My heart will go on. Let's go.
โอเค they are executed falling in love มีความรัก
นี่แหละฮะมีความรักความผูกพันนะครับ
รักเขา
มัน
ไม่ไม่ใช่แต่ถึงลูกมาน่ารัก
มาแล้วนะฮะ อาหารที่ชอบนะครับ ปลาทูปลาทูแขกปลาทูสาว Go to the net, everyone. They can play the soccer, kick the ball out of the pool. Everybody and standing by. Yeah.
เอ๊ะ
เยี่ยม
เนี่ย再来一次มา
好，再来一次，
对
海豚踢球，一、二、三，Be careful, everyone. Yeah.
ไอเจีย
แย้มไปไหนฮะ ข้ามหลังคาไปแล้ว
เก็บไปนู่นแล้ว เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ มาค่ะ
ที่สำคัญยังโชว์ความสามารถความรู้สึกถ่ายทอดออกมาผ่านเสียงเพลง Music Come on. Put your hand together, everybody. Wow.
สุดยอด
请各位掌声鼓励鼓励。
谢谢感恩
谢谢
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่แหละฮะคือแนวทางความสามารถของพวกเขาน่ารักมากๆ bye bye โอเค เรียบร้อย
จ้ะ
มีอีกไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหม
มีแน่นอน
อยากดูแล้ว
Okay, now I will proudly present you the biggest kind of dolphin in the world, the bottlenose dolphin. They are the first and only one in Thailand.
Ladies and gentlemen, please welcome Tremendous Dolphin. One, two, three, four, five, six.
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 รอสักครู่หนึ่งก่อน
Just a moment, please. Okay, one more time. เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกลุ่มนี้ Tremendous Dolphin หนึ่ง สองสามยังไม่ยกด้วยข้างหลัง
ยังยังไม่ ต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะพบกับความน่ารักและความสามารถของน้องโลมา สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Take สามทีมสองครับหนึ่งสองสามมาแล้วมาแล้วเสียงปรบมือ
Dolphin
Wow, and professional trainer เอกวันนันทวัฒน์วรวุฒิอนุชา
ไฮชุนกาแอลเดฟินาดีฟินลุมบาลุมบาอิสมินลามา
โลมา Wow, let them jump out of the water to greet you. Yeah. Right hand side one more. Left hand side try again. Right hand side one more.
เอียโอ้ยเนี่ยค่ะแต่ละคนว่าปวดอ่ะ
Sorry.
ว้าวว้าวทำไมโหดจังอ่ะช่วงเนี้ย
แมนยูเหมือน แล้วเราก็
ฮะ
ฝั่งขวาได้ไหม
This part ได้เหมือนกัน
Yes, okay. Everybody this part.
โอ้ย
Push out your hand please. ยกมือขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ พร้อมกับทักทายกันได้หนึ่งสองสามสวัสดีจ้า
Don't forget to say hi hello
นี่แหละครับผมนะฮะโลมาสายพันธุ์นี้ในประเทศไทยเรามีที่ไหนครับ
มีที่นี่ที่เดียวที่ซาฟารีเวิลด์อาณาจักรแห่งความสุขแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นค่ะ
ซาฟารีเวิลด์แห่งความสุขแห่งนี้นะครับผมเอาล่ะมาเริ่มความสามารถกัน
จ้ะ
เริ่มแรกง่ายๆ ช้าๆกันก่อน
แบบสบายๆว้าว
Opposite show let's go.
ชิงขั้นเหรอว้าวหาวหาว
Wow, ชิงขั้น Okay, everybody, if you would like to go out for Dolphin Stadium, please upstairs.
จ้ะ อ่า
ย่างขึ้นเทิงเลย
ขึ้นขึ้นทางเทิงทางเทิง
แม่ โอ้โหท่านไหนที่จะต้องการออกจากเวทีแห่งนี้ในขณะที่ยังจบยังไม่จบ
จ้ะ
ขอให้ใช้บันไดด้านหลังนะครับผม
ถูกต้องแล้วค่ะ Ladies and gentlemen, please remain on your seat until the show finish. Thank you for your cooperation. Thank you so much.
Thank you. And then everybody,
Yes.
keep an eye. We have surf skate. One, two, three, come on!
Wow. Bravo.
Bravo! And please clap your hand.
ปรบมือดังๆกับพี่จันนันทวัฒน์ค่ะ
Go to the next.
นะ
We have special action for everyone.
ช่วงนี้แบบรวดเร็วเลย เร็วเหมือนกัน
เร็วมาก
เร็วแรงจรวดเลย
อ่ะนั่งคุยกันก่อน Water ski show. One, two, three, start. โอ้เฮ้ยแมนยูทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอ นี่เลยฉายเดียวฉายเดียว
จะ
one man show
ว้าว
Bravo
สุดยอดมาก
ค่ะ
เดี๋ยวคุยกับคุณลุงผมก่อนฮะ
ว่า
คุณลุงครับนั่งที่ได้ไหมครับผม Hello sir, namaste. Please sit down on your seat. Please sit down. โอเค มาแล้วฮะ action นี้ยืนบนลำตัวโลมาสองตัวครับมาแล้ว โอ้
Amazing.
และก็กลับมาครับพอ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 นี่แหละฮะ เขาต้องออกแรงเยอะแล้วก็
ค่ะ
นี่ กลับมาอย่างเท่อัพปรบมือเป็นกำลังใจกันด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ช่องเจ็ดพลาดไม่ได้
ถูกต้อง The next show is more difficult. Keep your eye for this action. He can dive dive seven meter deep rocket show.
นี่คือ rocket show ที่จะต้องดำดิ่งลงไปกว่า เจ็ด เมตรครึ่งนะฮะ ทุกท่านครับเตรียมพร้อม แล้วก็มาจะอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่อีฉันไปทำไมจ๊ะ ไปทำไมคะ ไปทำไมตรงนั้น
What? What happened?
ให้เตรียมตัวสัก ครู่หนึ่ง
Oh, okay, try again, try again. I know, I know, I know.
อ่าอ่ามามามา
Just a moment, please. Okay, come back.
ต้องเป็นความพร้อมระหว่างน้องโลมาแล้วก็เทรนเนอร์กันด้วยนะคะ
โลมา โอเคครับ One more time, everyone, standing by your mobile phone again. For Rocket Show.
จ้ะ
One, two, three.
Extra Bonanza.
Zubri. Wow. Everybody, are you happy?
Yes.
Are you happy? Is happy, please give a big clap.
Thank you, thank you for your support. 谢谢ค่ะมาชูรันขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมด
โอเคค่ะ
มีอีก
Their balancing skill ช่วงนี้โชว์ความแข็งแรงกันค่ะ
Yes. การ balance ทรงตัวบนปลายปากโลมาไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือ skill ของเขา
ว้า ว
and and and
and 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 and
ด้านหน้าครับ
okay.
Well, please welcome.
This time for say thank you for everyone. Thank you for your support. Thank you so much.
ว้าว นี่คือรอยยิ้มจากโลมาให้กับทุกท่านเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
เขาน่ารักมาก น่ารักมากกว่าที่เราคิดไปอีกครับผม
มาฉลาดมาก ๆ เลยทีเดียวนะ Thank you so much.
Oh! Thank you very much. 谢谢。
ปากกาปากกาใจเจียน
شكرا.